สวัสดีค่ะ DJ Recommend Music วันนี้นะคะ อยู่กับ DJ จ๊ะโอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ย้อนกลับไปในช่วงของ 90 นะคะ เพลงที่จะมาแนะนำกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงจากน้อง WAII นั่นเองค่ะ หรือว่าเด็ก 90 จะรู้จักกันในนาม WAII กามิกาเซ่นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า WAII เองเนี่ยในช่วง 90 เนี่ยนะคะเขาออกเพลงแบบหลายเพลงมากเยอะมากๆเลย แล้วจริงๆอ่ะค่อนข้างที่จะติดหูแล้วก็ร้องกันได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยดีเจจ๊ะโอ๋นะคะ หยิบยกเพลงตกหลุมรักนะคะมาแนะนำกันด้วยนะคะ น้องๆ เนี่ยในรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าคงรู้จัก WAII กันแน่นอน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยตัว WAII เองนะคะเขาก็ยังมีผลงานเพลง ซึ่งล่าสุดเขาก็ทำโปรเจกต์จินนี่จ๋าด้วยจินนี่ 2021 นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีออกซิงเกิลเดี่ยวนะคะ พอให้แฟนๆ หายคิดถึงบ้าง แต่ถ้าพูดถึง 90 นะบอกเลยว่าตกหลุมรักขึ้นมาทีไรเนี่ยร้องกันได้ชนิดที่ว่าทั้งร้องทั้งเต้นอย่างนี้ดีกว่า สาวน้อยมากความสามารถคนนี้นะคะ น้อง WAII ของเราก็เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็อยู่กับค่ายกามิกาเซ่มาค่อนข้างนานมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในค่ายกามิกาเซ่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีศิลปินอีกหลากหลายท่านนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็ดังมากๆในช่วงนั้นนั่นเองค่ะ ก็ใครยังไม่เคยฟังนะคะ ก็สามารถขอกันเข้ามาได้ทุกช่วง DJ ค่ะ รวมไปถึงในช่วงของ DJ ของเราเนี่ยเราก็จะมีการเปิดเพลงของน้อง WAII ในยุค 90 กันด้วยนะคะ ว่าแล้วนะคะก็ขอตัวไปตกหลุมรักขึ้นไวๆกันก่อนนะคะ ลองไปฟังกันดูค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำกันเท่านี้ บ๊ายบาย